มันจะรอดไหมเนี่ยป๋าเจาะ เอาดัด ดัดเข้า บุ้งกี๋ฉีกครับ จะขาดออกแล้วเนี่ย <laughs> อาเบียมันใกล้แล้วแล้ว อาเบียใกล้แล้วแล้วเอาอาเบียเข้ามาบ่ มันก็มีทางเดียวอ่ะละเปลี่ยนเว้นกันเพราะว่าท่านนั้นเขาแล้วแล้ว <laughs> ดูสิครับ โทรหาเท่าแก่แล้วเอายังไง เท่าแก่ว่าไงป๋าเจาะ มัน ไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ยศกนี้ แผ่นที่ดามหลุดใส่ละป๋าเจาะ แผ่นโตที่ดามหลุดหายใส่ หลุดหายเด้ จักแล้ว เคลียร์หาทำไม อยู่ <laughs> บุ้งกีไปก่อนครับพีชีพก่อนแล้ว บาดเจ็บหนักครับอย่างเงี้ยบาดเจ็บหนัก อ้าว ไม้เข้าไปเสียบอีก ฮะ ยังก็ บอบอบอ หักตะกอนนั่น บ่มีขันมีมันก็เห็นแล้วตัว ร้องไหน เถ่าแก่บางไหน
เขาบอกกับเบียร์เขามานี่
ไปเลยเตี๋ยเจ้า ไปแล้วครับไปต่อไม่ได้ครับ
นี่ดึงนี่นะสิมาป่ะนี่ บิดไปคนละทางป่ะนี่
<laughs> โอ้โห บาดเจ็บหนัก
บิดเลยป่ะนี่บิดเลยเลยเมื่อกี้อะ
บิดแล้ว <laughs> ดีแล้วว่าขาดดอกนี้เนาะ
ต้องได้ตัดออกใหม่อีกแล้ว โอ้ไปลาดไปเลยเราไม่อยู่ดอก
<laughs> ป๋าเจาะบาดเจ็บหนัก เนี่ยงอเลย
นี่ตัดเดียวเลยนี่
บิดไปหนีเลยนี่
ตัดไปนี่เลยนี่วัดเล็กมาเลยนี่นี่ เชื่อมง่ายกว่า
เอาไม่เลยเตะ
เออเอาเล็กมา เอาไปตรงไปเลยก็ได้
สร้างไม่มันเถอะ
เออสร้างไม่ตัว มันต้องตัดออกเมื่อนี่
นี่ฉีกมาผิดเหรอ
เออแตกไปแล้วนี่ ตัดออกเงือห้อนเงือกไปแล้ว
อ่า
ว่างไม่ เชื่อมง่ายกว่าเขาอีก แต่ไปตีมาอยู่ดอก ตัดผู้ในออกเลยดิ
ไปเจอหินอยู่นั่นนะว่านั่นเนาะ
เออเห็นคุณแล้ว
เจอหิน
โทรบอกบอกเบียร์เบิ้ง ว่าหน้าจอมันลักมาได้มันนานมันเลย
เขาอันนั้นเดี๋ยวเขาเคลียร์อยู่นั่น
ว่าเข้ามาเลย
เดี๋ยวจะให้หนุ่มเบียร์เข้ามา รับช่วงต่อป๋าเจาะ
งานมาแล้วจักหม่อง
<laughs> พุ่งพุ่งกีไปก่อน เนี่ยเขาอย่างที่เห็นนะครับเนี่ยฉีกเป็นแผลยาวเลยนะ
มึงพวกไอ้ เล่นนั้นเล่นเล่นนั้นมีพวกนี้ซันนี่เจ้าหนึ่งหาบ่
อะ
เล่น
บ่ฮู้แล้ว
เล่นเล่นไปไหม
คนในกลุ่มกติบ่มีอยู่หรอใครมีบุกจีขายนะครับอ่ะ
เออเอาใครให้เมื่อกี้ยืมก่อนไม่ใช่
ติดต่อมา เออ
ให้ให้ยืมเมื่อกี้ก่อนเลย
ยืมบ่
เออยืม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 
บ่ซื้อต่อติ
<laughs>
<laughs>
ไอ้ยืมหน่อย
ยืมก่อนว่างั้นป๋าเจ้าบอก บุ้งกี สองหนึ่งห้าสี่ครับ อยู่ศูนย์สั้นนี่หมดแล้วหลาย
เนาะมาถอดไว้ล่ะ
บ่แล้วเขาไว้ขายแล้ว
เดี๋ยว
จักบาทนึงครับบุ้งกีนี่
เงินที่สี่ห้าหมื่น
แม่นสิหลายก็นั่นดิ
โอ้คุณแล้ว
เนาะ
ห้าหกหมื่น
จักปีแล้วครับบุ้งกีตัวนี้
สี่ปี
สี่ปีแล้ว
ตัดกระซ้ายเนาะ
หน้างานส่วนใหญ่ก็จะเป็น อ่าทรายเพราะว่า ช่วงนั้นเนี่ยขุดลอก งานขุดลอกอยู่ติดกับแม่น้ำมูลทั้งนั้นเลยเป็นทราย ก็เลยกินบุ้งกีหน่อยกิน กินเหล็กไปเยอะ นะครับเหมือนกระดาษทรายดีๆนี่แหละ อ่าโอเคเดี๋ยวค่อยไป ค่อยไปหาหมอ <laughs> ต้องอาบน้ำรอพ่อแพทย์อีกไหมเนี่ย
เออเอาน้ำรอพบแพทย์
<laughs>
ไอ้คันนึงก็บ่มีหัว